อย่างเช่นคู่ผมนะครับจะเป็นคู่ฝาแฝดนะครับผม ซึ่งว่าเรื่องราวหรอก็คือแบบว่าฝาแฝดมาชอบคนคนเดียวกันก็คือผม แต่ว่าทีเนี้ยมันจะมีปัญหาที่ว่าฝาแฝดเนี่ยเขาจะเลือก สายเลือดหรือว่าเลือกคนที่เขาชอบครับมันก็จะมีปัญหา สวัสดีครับพวกเรามาจากซีรีส์ Brother รักนะน้องชาย
รักนายครับผม
ครับผมบอสนะครับ
ผมโอโม่ครับ ผมอิคคิวครับผม
ครับผมครับผมบอสนะครับรับบทเป็นไตรนะครับเป็นมือกลองของวงดนตรีแล้วก็เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของปราบนะครับที่ปราบจะสามารถ ปลดทุกข์ได้ทุกเรื่องครับผมแบบว่าคอยบอก แบบปัญหาต่างๆให้เราช่วยแก้ได้ครับ
ส่วนผมอิคคิวนะครับ รับบทเป็นม็อบครับ อยู่ในวงดนตรีเช่นกันครับ แต่เล่นเป็นมือเบสครับ ส่วนผมเล่นบทเป็นแมปนะครับผม อยู่ในวงดนตรีเล่นคีย์บอร์ดครับผม
ช่วย spoil นิดนึง
ก็ ได้ครับผมอย่างเช่นคู่ผมนะครับจะเป็นคู่ฝาแฝดนะครับผม ซึ่งว่าเรื่องราวหรอก็คือแบบว่าฝาแฝดมาชอบคนคนเดียวกันก็คือผม แต่ว่าทีเนี้ยมันจะมีปัญหาที่ว่า ฝาแฝดเนี่ยเขาจะเลือก สายเลือดหรือว่าเลือกคนที่เขาชอบครับมันก็จะมีปัญหาตรงนี้
อ๋อแฝดสองคนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็จะคอยกวนใจพี่ไตครับในเรื่อง เราจะสร้างความสนุกสนานในละครเรื่องนี้ครับ
เขาเรียกว่าเป็นตัวแบบสร้างความสนุกสนานเป็นตัวกวนๆเลยครับคู่นี้
ส่วนผมก็มีหน้าที่ขัดแมปครับผม <laughs> ไม่นะครับ
ยังดูเด็กๆอยู่เลยอายุประมาณเท่าไหร่กันแล้วคะ
ม็อบ
ผม17ครับผม
อืม
ครับผม16นะครับ16มีนานี้
<laughs> ผมก็17เหมือนกันครับ
ต่อค่ะ
เรื่องแรกเลยครับผม
อืมตื่นเต้นไหมคะเป็นไงบ้าง
ก็ตอนเข้ากล้องตอนแรกนี่แบบว่าตื่นเต้นมากแบบว่าเพราะเราไม่เคยเข้ากล้องมาก่อนครับแต่หลังๆพอแบบเราได้มีประสบการณ์มากขึ้นมันก็เริ่มชินนะครับยิ่งมีครูต้อกำกับเราก็แบบรู้สึกโล่งใจมากขึ้นครับผม
ก็แรกๆก็ตื่นเต้นครับผม แต่พอครูต้อมาเวิร์กช็อปให้ก็รู้สึกสบายใจครับ ก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นครับผม ส่วนผมก็แรกๆก็มีความตื่นเต้นครับ กดดันนิดหน่อย แต่ เราฝึกกันมาดีครับ ก็เลยลดความกดดันได้ดีครับ
ก็จะปิดกล้องวันที่4นี้ใช่ไหมครับวันที่4จะปิดกล้องวันที่4กุมภานี้นะครับ ใช่
ออนเมื่อไหร่คะ
ออนวันที่5กุมภาครับ
อืมออนทางช่องไหน
ทางช่องวันนะครับ31วัน เวลา4ทุ่ม45นาทีนะครับ แล้วก็วันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับยังมีโชว์จากพวกเราด้วยเป็นโชว์เปิดตัวนะครับแล้วก็จะมีแบรนด์ The Butter Band นะครับเป็นวงดนตรีที่มาจากซีรีส์จริงๆเลยครับแล้วก็จะมีโชว์พวกเต้นร้อง มาหมดเลยครับ เล่นกันเป็นอยู่แล้วครับแต่แต่ละคนก็มีหน้าที่ของตัวเองอย่างเช่นแบบก็จะมีนักดนตรีมาบ้างครับผมแบบจากข้างนอก อย่างเช่นผมเนี่ยจริงๆรับบทเป็นมือกลองแต่ในโชว์ผมรับบทเป็นเมนเต้นนะครับ
ก็เป็นเยาวชนทีมชาตินะครับแบดมินตัน ก็ยากหน่อยเรื่องการแบ่งเวลาครับผม เพราะเป็นทั้งนักแสดงเป็นทั้งนักแบดก็ต้องแบ่งเวลาดีๆต้องมีระเบียบวินัยครับผม อย่างทางผมก็จะควบคู่ไปครับ เพราะ ในใจก็ยังไม่ อะไรมากครับ
ก็ยังดีที่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดแล้วเรียนออนไลน์นะครับก็ยังมีแบบเวลาให้เราได้มาข้างนอกเยอะขึ้นด้วย แล้วจริงๆเราสามารถคุยกับคุณครูได้ครับผมว่าแบบเราก็มีงานทำอะไรแค่ตามในห้องให้ทันนะครับ
แล้วตอนนี้ฐานแฟนคลับเป็นยังไงบ้าง
ก็
ของผมTikTok มีคนติดตามล้านหนึ่งครับ
อืมเป็นดาว
แล้ว
TikTok เลยอย่างนี้
ครับ
ใช่สองคนนี้ผู้ติดตามเยอะครับผมก็เพิ่งเริ่มครับยัง
แล้วเราล่ะ อ๋อเดี๋ยวตามมา
ครับเดี๋ยวก็ตามมา
อ่ะสุดท้ายมีอะไรอยากฝากกับแฟนๆบ้างคะ
ก็นะครับขอฝากด้วยนะครับวันที่ 4 กุมภาพันธ์จะเป็นโชว์เปิดตัวที่โชว์ DC นะครับเวลาเริ่มที่ 4 โมงนะครับลงทะเบียนส่วนวันที่ 5 นะครับจะเป็นการ on air ซีรีส์ตอนแรกของเรานะครับทางช่องวัน 31 เวลา 4 ทุ่ม 45 นะครับ ส่วนวันที่ 6 ก็ยังมีครับเป็นทางช่อง MCOT TV HD นะครับ ใช่ไหม MCOT ครับ ก็ on เวลา 5 ทุ่มนะครับ เป็นแบบว่า Unseen Exclusive นะครับ นั่งดูพร้อมนักแสดงดูพวกเรา reaction ไปด้วยครับผม
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็ส่วนวันที่ 5 นะครับ หลังจากจบช่องวันก็จะมี LINE TV นะครับ แล้วก็ยังมีแพลตฟอร์มที่ on ไปถึง 28 ประเทศเลยนะครับ